สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องตี๋น้อยนะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะมาลุยกันกับเกม Butterfly มาเออ ก็ถือว่าเกมนี้ยังไงดีทุกคนเออเดี๋ยวเล่นเลยดีกว่าเนาะ <laughs> มาไม้ร้อยดูทรงก่อนแล้วกันเดี๋ยวก็อธิบายไปในคลิปไปเลยแล้วกันนะครับมาสามสิบรอบเกมนี้คือขอแค่ขอแค่เข้าก็ได้คูณแล้วนะเออแล้วถ้ายิ่งแบบเนี่ยติดวายมาอย่างเงี้ยก็คือแบบไปเรื่อยๆนะเออไปเรื่อยๆนะครับผมคูณไปเรื่อยๆแบบนี้คูณไปเรื่อยๆโอ้โหเออนะครับผมถึงช่องมันอาจจะเล็กหน่อยแต่ว่าได้อยู่นะเพราะว่าวายมาค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะเท่าที่ผมเคยเล่นมาเนาะทุกคนเออเนี่ยดูอะอ่ะโอเคคูณห้าไปดิคูณสิบไหมคูณสิบโอ้โหดอกนี้สวยนะหนึ่งร้อยโอ้โหพันห้าครับผม big win มาแล้วโอ้โหโอเคสองพันห้าสิบบาทรางวัลก้อนโตนะครับไปลุยต่อเออเนี่ยวายมาค่อนข้างบ่อยนะเออแต่ต้องมาดู free spin ว่าจะเป็นอย่างไรก็ยังไม่ชัวร์นะว่าจะจ่ายดีหรือเปล่านะเกมนี้นะถามว่าเล่นได้ไหมก็ผมถือว่าเล่นได้นะเออเพราะว่ายังไงอ่ะมันได้คูณอยู่แล้วเนาะแค่เราไหลเข้านะโอ้โหแล้วดอกนี้ฟรีสองตัวเฉียดไปนะอ่ะมาลุ้นกันว่าวันนี้จะเข้าฟรีหรือเปล่าหรือว่าจะได้กำไรเท่าไหร่เออหรือว่าจะเสีย <laughs> อันนี้ก็บอกไม่ได้นะก็ต้องรอดูไปครับแต่แต่เล่นมาสามสิบไม้นี่ก็ถือว่าคอมโบดีอยู่เหมือนกันนะเออยังไงเออเนี่ยโอ้โหได้ลุ้นฟรีจะมาหรือเปล่าโอ้โหไม่มาครับอ่ะกำไรมาอยู่เจ็ดร้อย หกร้อยเก้าสิบห้าบาทไปครับผมกดต่อสามสิบรอบแรกเออกำไรมานิดหน่อยเออมาอุ้ยฟรีมาฟรีมาแล้วตกมาโอเคครับผมแต่ว่าดอกนี้ยังไหลอยู่ยังไหลอยู่คูณสิบยังมาเรื่อยๆโอ้โหโอ้โหคูณสิบห้าด้วยมาดิโอ้โหฟรีสี่ตัวเย็ดเคเอาเรื่องมาก่อนแล้วพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแล้วฟรีมาอีกสิบหมุนครับอื้อหือ คูณเพิ่มขึ้นสามเท่านะไป รอบแรก มาแล้ววายด้วยสวยงาม เฮ้ย เอาเรื่องเอาเรื่องวายมารัวๆเลย สวยงามครับผมคูณยี่ไปดิอุ้ยคุ้มจัดยิดเค โอ้โหเอ้ายังได้อยู่มาดิคูณสามสิบอื้อหือ ดอกแรกก็มาแล้วทุกคนโอ้โห หกพันสามร้อยสิบห้าบาท super mega win ไปนะ แล้วเหลืออีกเก้ารอบเย็ดเค แต่ฟรีเริ่มไอแต่คูณไปเริ่มนับใหม่นะเออ ขอวายมาก่อนขอวายมาก่อนโอ้โหวายสวยจัดเลยนะช่องสองนะเออ มีไหมอื้อหือ ขอวายช่องสองอ่ะโอเคเลย มีอีกเปล่า มีอีกไหมโอ้โหอย่าพึ่งเออโอ้โหสวยครับแบบนี้ ได้รัวๆรัวๆไปเพื่อนมาดิ เออ คูณเก้าไปโอ้โห คูณสี่สิบโอ้โหเย็ดเค อุ้ย เอาเรื่องนะ Butterfly นะทุกคน หกพันเก้าร้อยสิบบาทครับผมโอ้โห นะก็เห็นแล้วนะทุกคน ว่าฟรีคุ้มหรือเปล่านะก็ดูเอานะเออไม่ต้องพูดเยอะเนาะ ถามว่าเกมนี้ก็ อาจจะเข้ามาอยู่ในใจผมอีกหนึ่งเกมเลยก็ได้นะโอ้โหดูดิ เออโอเค สิบหมุนได้มาทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบ บาทโอ้โหรับรางวัลไป โอ้โหไปดีกว่าทุกคนพอ พอแล้วโอ้โหโอเค สองหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบห้า บาทนะทุกคนกดไปไม่ถึง ไม่ถึงหกสิบรอบด้วยฟรีเข้านะรู้เรื่องครับผมโอเค คนยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับก็ยังไงก็ลองไปเล่นกันนะครับกับเกมผีเสื้อนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดเข้ากลุ่ม Telegram ของเราด้วยสวัสดีครับ